สวัสดีครับพี่น้อง บ่ค่อยได้ถ่ายคลิปในช่วงนี้ครับ บ่ค่อยสำบายครับผม มื้อนี้ก็ลางานครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่ อัง อัง อัง
เฮาเมื่อยเปาลาแล้วมื้อนี้
อังแปลว่าอะไร
อั่งแปลว่าอุกอั่งอ้าว แล้วก็มื้อนี้ลางานแล้วเมื่อย
อัง
มันถืกฝนดูมันเลยแบบ
บ่ได้ลางาน
เปานี่แหละ เปาคือสิไข้แต่มื้อวานแล้ว มื้อวานก็บ่สบายตัวเลย เฮ็ดงานแบบบ่มีฟีลเลย มื้อนี้เลยขอครูปอพักมื้อหนึ่ง ปกติบ่เคยลานี่ ปกติส่ำใดส่ำหนึ่งเปาจะบ่ขาดบ่ลาเลย แม่นลาก็สิอยู่ ก็อยู่หลังฮ้านคือเก่า บ่ได้ไปไส บืนจริงๆ บืนขึ้นร้องเพลงหนึ่งก็ได้แล้วเด้ค่าตัว แต่ว่าบ่ดีกว่า ลาเลย ลาก็ลา
เบิ่งติ๊กต็อกเล่นๆ ไป
ได้ถ่ายคลิปบ่ช่วงนี้
ถ่ายสองคลิปมื้อนั้น
มื้อนั้น
วานมันโหลดบ่ได้
เมื่อวานนี่ก็โหลด เมื่อวานนี่ถ่ายคลิปหนึ่ง
โอ้ ตายแล้ววะ
ฮะ เพลงอีหยังอ่ะ จะเปิดเพลงหยัง มีลิขสิทธิ์บ่
บ่ได้เปิดเด้ มันเป็นไอ้นั่น
มันเป็นอีหยังอ่ะ
ติ๊กต็อก
ติ๊กต็อกหั่นล่ะ มันมีแต่เพลงอ่ะ
ล่าสุดพบ UFO สองลำบินวนเวียนเหนือที่
อยู่ไส
โอ้ย มาอยากพ้อแท้เนาะ คือบ่พ้อนำเขาจักเทื่อแท้วะ
เอาหนังกะติกยิงเนาะ
ฮะ
เอาหนังกะติกยิงเลยเนาะ
อีหลีเนี่ย
มันก็เอา
อีหลีอยู่ติเดี๋ยวนี้ เจ้าของละฝันไปแท้ๆ
บ่แม่น เขาอันเฮ็ดคอนเทนต์ขึ้นซื่อๆ มันบ่มีดอก
ออกข่าวทั่วโลก
มันมีอยู่ แต่ว่ามันทางบ่แม่นแบบนี้
ถ้ามันได้ปานนั้นมันออกข่าวทั่วโลกแล้ว
แม่น
บ่ออกได้ส่ำนี้ดอก แม่นบ่
มันเทคโนโลยีปานใดหรอ มันซูมได้เด้ กล้องมันซูมได้บักคักเลยเด้
ขนาดจับผีใส่กล้องได้นี่ คนก็เบิ่งผู้เห็นแล้ว
อันโทรศัพท์ใหม่นี่มันบ่ธรรมดาเด้ ซัมซุงกาแล็กซี่พวกนี้มันสามารถซูมได้ฮอดดาวอังคารพู้นเด้
เบ้ย
ภาษาหยังซัม ก็อีหลี มันซูมเห็นดวงจันทร์พู้นแหม เห็นเปลือกโลกพู้น เปลือกดวงจันทร์พู้นแหม
นายอเนก รัตนทงใต้ ประสบความสำเร็จกับโมเดลการปลูกทุเรียนในจังหวัดนครพนม ด้วยประสบการณ์ในการปลูกทุเรียนมากกว่า
ซอยจุ๊บ่
30 ปี เขาได้สร้างรายได้ให้กับครอบครัวและใช้ชีวิตแบบพอเพียง ถ้าปลูกทุเรียนแคระจะประสบความสำเร็จเท่ากับคุณอเนก รัตนทงใต้แน่นอน
หาแรงบันดาลใจ
สวัสดีครับ
ตำรวจบุกรวบอาจารย์น้องหญิง อ้างมีคลื่นพลังบุญเปิดสำนักรักษาสารพัดโรค ออกทีวีไม่กี่วันสุดท้ายโป๊ะแตกเพราะมีหมายจับคดีครั้งเก่า
โอ้ย
น้องธัญรัตน์นะคะ
ก็เลยพลังบุญ พลังบุญพลังบาป
ใช้ได้เลยไม่ว่า
กีตาร์ โอ้ย พี่สวัสดีครับ
เอาเสือไหมพ่อมอด
ดีปะ
สำคัญคือมันกินข้าวหลายพร้อมเด้อ
ลูกสาวจะมาแล้วบ่พ่อ
เฮ็ดแล้วล่ะติก้อยอะพ่อ
อันเห็นเลย
แม่อีหลาเก้าอี้มานั่งแหม
เดี๋ยวมองนั่งเจ้า
โต๊ะเด็กทานอาหาร
ไอ้มอดก็ยังแม่นเปิดหาแต่เพลงลิขสิทธิ์มาใส่โทรศัพท์ข่อยดิ
มันก็มีแต่เพลงอีหลี
เอามาได้เอาลิขสิทธิ์เต็มๆ ตัวนั้น
เออ
บ่ถืกดอก
วางยาใส่ช่องข่อย
ถ้าเพิ่นเล่นโทรศัพท์คือขี้คร้านแฮงเนาะ มันสำบายใจ
เสียงอีหยังจนบ่ติดลิขสิทธิ์ฮู้บ่
เสียงอึ่ง
บ้านไผบ่สิ
บ่ติดลิขสิทธิ์ แต่ว่าบ่ถืกฟ้องแม่นบ่
กูลาแล้วมื้อนี้กูบ่เฮ็ด
ล้อเลียนเนี่ยบ่
บ่สำบาย ลาซื่อๆ นี่ล่ะ ลานอนซื่อๆ
แล้วเบิ่งแต่ภาพเนี่ย แล้วบ่ฟังเสียงเนี่ย
หาเรื่อง
เฮ้ย เนาะ
ได้กินมันแล้วละปวดหัวเลยดินาย
ไม่ใช่ คือถ้าซอยจุ๊เนี่ยมันต้องติดมันสักนิดๆ คล้ายๆ กับมะพร้าวอ่ะ จะอร่อย
เนื้อติดมัน แล้วก็ล้วนหน่อยหนึ่ง
ยำไปให้มันมี
ให้มันมีความกลิ่นหอมของมัน นี่ก็มักกิน แต่ว่าหมอสั่งห้ามคือกันว่า อย่ากินมันหลาย เพราะว่าไขมันใน ไม่ ไขมันในเลือดน่ะ เริ่มมีสะสม
มีอยู่แล้ว หมอบอกว่า
บ่ มันเป็นหลายไง แล้วมันเฮาก็เป็นกับคล้ายๆ ว่าโคตรเสียเฮาเป็นแหม แบบกรรมพันธุ์สินะ มันมีความเสี่ยงที่จะมาเป็นโรคแบบ
อุดตัน
ความดันในอิหยังเส้นเลือดนะ เป็นโรคความดันแล้วก็ไขมันในเส้นเลือด เออ เว้าบ่ถูก เป็นโรคความดันแล้วก็ไขมันในเส้นเลือดหลาย เราสามารถในเส้นเลือดในสมองตีบ สามารถเป็นอัมพฤกษ์อัมพาตได้
มาปั่นเสร็จปุ๊บจะเป็นเหมือนมายองเนส
โอ๊ย
อีหลี ไขมันในเลือดหลาย
เออ
ปั่น
คือหมุนเด้
แม่นแม่น มันหมุนอยู่ในหั้น มันมาแทน แล้วก็เฮ็ดให้
แยกตัว
ให้เม็ดเลือดขาวเราเสื่อมสมรรถภาพลง แล้วทำให้เกิดภูมิต้านทานต่ำ แล้วก็ให้เกิดโรคหลายๆ อย่าง บ่ว่าสิเป็นโรคมะเร็ง โรคความดัน โรคหัวใจ โรคทุกอย่างอะ ที่แบบคนอ้วนเขาเป็นอะ
ทั้งโรคมะเร็ง ทั้งโรค
เฮาบ่อ้วนก็เป็นแม่นบ่
บ่อ้วนก็เป็นได้ ถ้าเธอกินไขมันหลาย ถ้าบัดนี้ไขมันมันไปแทนเม็ดเลือดขาวเด้ เออ ไขมันมันไปกินเม็ดเลือดขาวแล้ว เม็ดเลือดขาวก็จะทำงานน้อย อันนี้เว้าถืกบ่บุนี่ คิดว่าแบบนี้แหละ เห็นหมอเว้าให้ฟัง
อันตรายตัวนั้นบ่อ้วน
แม่น เฮากินนะ เฮากินพอดี
เฮาคิดว่าเฮาจ่อยเนาะ
เนื้อวัวเนี่ยก็มีไขมันเยอะ
ข้อยเฮ็ดไอ้
ถึงเฮาบ่ซื้อเนื้อติดมันก็ซ่าง
แช่ไว้ก็
เนื้อทุกอย่างมันมีไขมันของมันอยู่ในเลือด อยู่ในเนื้ออยู่แล้ว
มันกินอะไรมันก็อันตรายหมดแหละทุกวันเนี้ย
แม่น
มันบ่คือสมัยก่อน
เสี่ยบีโทรมา
สารตกค้างมันเยอะทุกวันเนี่ย เพราะว่าอะไร เพราะวิวัฒนาการมนุษย์เรามันพัฒนาไป
เสี่ยบีโทรมา
มาแล้วผู้ใด
จากที่เคยเฮ็ดนา 3 เดือนแล้ว ซุมื้อนี้เฮ็ดมื้อเดียวแล้ว
เออ นี่ดีว่ะ
คิดเอา
ใส่รถดำ
อ๋อ สัญญาณเน็ตข่อยบ่ดีเด้อนี่
ดำโดนอีหลีเด้ เดือน 2 เดือนพุ้นเด้กว่าสิแล้ว
ดำโดน ไว้ดำดงอะเนาะ
บ่แม่นดำดงเด้ ดำโดน เพราะว่าเครื่องจักรบ่ทันสมัย แล้วบัดนี้ขี้วัวขี้ควายเนี่ยมันก็กลายเป็นปุ๋ยเป็นหยังโดยธรรมชาติ
มาแล้ว มาแล้ว มาแล้ว
มันบ่มีพิษมีภัยอิหยัง แม่นปลา แม่นผักอิหยัง เฮาเก็บมากินก็บ่มีสารตกค้าง แต่ว่าทุกวันนี้ โอ้ย ปุ๋ยนี่ก็มีแต่สารเคมี
ปุ๋ยอะไม่เท่าไหร่
น้ำมัน
ส่วนมากก็คือ